ถ้ามีคนบอกคุณว่า การชนะสงครามไม่ได้เริ่มจากปืน ไม่ได้เริ่มจากทหาร และไม่ได้เริ่มจากสนามรบ แต่เริ่มจากการเข้าใจจิตใจของมนุษย์ คุณจะเชื่อไหม ถ้าคุณเกิดมาในโลกที่ความตายอยู่ใกล้กว่าพรุ่งนี้ ที่การตื่นขึ้นมาแต่ละวัน คือการลุ้นว่าวันนี้เราจะรอดหรือไม่ ถ้าคุณอายุยังไม่ถึง 20 แต่ต้องถือปืน ต้องเลือกระหว่างฆ่าหรือถูกฆ่า คุณจะยังเชื่อในคำว่า ความถูกต้อง ศีลธรรม หรือความเมตตาอยู่ไหม คืนหนึ่งกลางป่า มีเด็กหนุ่มคนหนึ่ง มือสั่น หัวใจเต้นแรง เขาไม่ได้ถามว่าสิ่งที่กำลังจะทำถูกหรือผิด เขาถามแค่ว่า ถ้าฉันไม่ทำ ฉันจะมีชีวิตถึงพรุ่งนี้หรือเปล่า และเสียงปืนนัดนั้นไม่ได้เปลี่ยนแค่ชีวิตของคนตรงหน้า แต่มันเปลี่ยนชีวิตของเด็กคนนั้นไปตลอดกาล เด็กคนนั้นชื่อว่าฮุนเซ็น
มีคำพูดหนึ่งที่ถูกใช้ในสงครามมาหลายร้อยปี รู้เขา รู้เรา รบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้ง หลายคนเข้าใจว่า นี่คือคำสอนเรื่องกลยุทธ์ เรื่องการวางแผน เรื่องการเอาชนะศัตรู แต่ในความเป็นจริง ประโยคนี้ลึกกว่านั้นมาก เพราะรู้เขาไม่ได้หมายถึงการรู้ว่าศัตรูมีกำลังเท่าไหร่ ถืออาวุธอะไร หรือยืนอยู่ฝั่งไหน แต่มันหมายถึงการเข้าใจความกลัว ความโลภ และสัญชาตญาณเอาตัวรอดของมนุษย์ และรู้เราก็ไม่ใช่แค่การรู้ว่าตัวเราเก่งหรืออ่อนแอ แต่มันคือการรู้ว่าในวันที่ถูกบีบจนมุม เราจะทำอะไรได้ไกลแค่ไหน เพื่อมีชีวิตอยู่ต่อ ในพอดแคสต์ตอนนี้ เราจะไม่ได้มองฮุนเซ็นในฐานะผู้นำหรือในฐานะตัวละครทางการเมือง แต่เราจะค่อยๆแกะลงไปทีละชั้น เพื่อวิเคราะห์ให้ลึกถึงเบื้องลึกในจิตใจของมนุษย์คนหนึ่งที่ชื่อว่าฮุนเซ็น ไม่ใช่เพื่อยกย่อง และไม่ใช่เพื่อตัดสิน แต่เพื่อเข้าใจว่า โลกแบบไหนที่ทำให้มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง ต้องใช้ชีวิตอยู่กับสงคราม อำนาจ และการตัดสินใจที่ไม่มีคำว่าถูกต้องสมบูรณ์
ฮุนเซ็นไม่ได้เกิดมาในโลกที่อ่อนโยน เขาเกิดมาในประเทศที่ความจน ความรุนแรง และความไม่แน่นอนคือเรื่องปกติ สำหรับเด็กจำนวนมาก โรงเรียนคือที่เรียนรู้ แต่สำหรับเด็กบางคน สนามรบคือโรงเรียนเดียวที่มี ในโลกแบบนั้นไม่มีใครสอนว่าอะไรถูก อะไรผิด มีแค่บทเรียนเดียวที่ดังพอ ถ้าอ่อนแอ คุณจะไม่รอด
สงครามไม่เคยถามอายุ ไม่ถามความฝัน ไม่ถามว่าคุณพร้อมหรือไม่ มันสอนเร็วและลงโทษหนัก เด็กหนุ่มจำนวนมากถูกดึงเข้าไปในระบบที่ไม่มีใครเรียกว่าทางเลือก เพราะถ้าคุณไม่เลือก ระบบจะเลือกแทนคุณ การถือปืนไม่ใช่เรื่องกล้าหาญแต่เป็นเรื่องจำเป็น และทันทีที่คุณถือปืน คุณไม่ใช่เด็กอีกต่อไป คุณกลายเป็นฟันเฟืองเล็กๆ ในเครื่องจักรแห่งความรุนแรง
ไม่มีบันทึกใดเล่าได้ครบถ้วนว่า คืนแรกที่ฮุนเซ็นต้องเผชิญความตายเป็นอย่างไร แต่มีสิ่งหนึ่งที่แน่ชัด ไม่มีใครลืมคืนแรกได้ คืนที่คุณต้องเลือกระหว่างชีวิตของคุณกับชีวิตของคนอื่น เสียงปืนในคืนนั้นไม่ดังเท่าเสียงหัวใจของตัวเอง และหลังจากคืนนั้น คุณจะไม่เหมือนเดิมอีก เพราะต่อให้คุณรอด บางอย่างในตัวคุณจะตายไปแล้ว
เรามักถามคำถามง่ายๆว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น แต่เราไม่ค่อยถามว่า เขามีทางเลือกอะไรบ้างศีลธรรมเป็นสิ่งสวยงามเมื่อโลกเอื้อให้คุณมีมัน แต่ในโลกที่ความตายอยู่ใกล้กว่าพรุ่งนี้ศีลธรรมกลายเป็นของฟุ่มเฟือย ไม่ใช่เพราะคนไม่ดี แต่เพราะโลกไม่เปิดพื้นที่ให้ดีได้
สงครามสอนสิ่งหนึ่งชัดเจน มนุษย์ทุกคนกลัวตาย และเมื่อกลัวตาย มนุษย์พร้อมทำในสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะทำ คนที่รู้เขาไม่ใช่คนที่เกลียดศัตรู แต่คือคนที่เข้าใจว่าศัตรูก็กลัวตายไม่ต่างจากเรา ส่วนการรู้เรา คือการยอมรับความจริงที่เจ็บปวด ว่าในวันที่ถูกบีบ เราอาจไม่ใช่คนดีอย่างที่คิด และฮุนเซนได้เรียนรู้บทเรียนนี้ตั้งแต่อายุยังน้อย สงครามคัดคนอย่างโหดร้าย คนที่รอดไม่จำเป็นต้องดีที่สุด แต่คือคนที่ปรับตัวได้เร็วที่สุด เมื่อสงครามจบ คนที่รอดจะกลายเป็นคนที่มีบทบาท บางคนเลือกหลบอดีต บางคนเลือกอำนาจ เพราะอำนาจคือสิ่งเดียวที่ทำให้ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกกระทำซ้ำ
สำหรับคนที่ผ่านสงคราม อำนาจไม่ใช่เรื่องศักดิ์ศรี มันคือเกราะ เกราะที่ป้องกันความกลัว ความทรงจำ และความเปราะบางในใจ แต่ไม่มีอำนาจใดลบอดีตได้
พระพุทธเจ้าสอนว่า การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นอกุศลกรรม แต่ไม่มีพระรูปไหนยืนอยู่กลางสนามรบ แล้วบอกเด็กคนนั้นว่า อย่ายิงนะ แม้พรุ่งนี้เธอจะตาย นี่ไม่ใช่คำถามต่อศาสนา แต่มันคือคำถามต่อโลก ว่าโลกเคยยุติธรรมกับเด็กพวกนั้นหรือไม่
ในพุทธศาสนา กรรมวัดกันที่เจตนา คำถามคือ เจตนาของเด็กคนหนึ่งที่อยากมีชีวิตอยู่คืออะไร อยากฆ่าหรืออยากรอด และถ้าโลกบีบให้เขาเลือกโดยไม่มีทางที่สาม ใครควรรับผิดชอบต่อผลของการเลือกนั้น
คนที่ผ่านสงครามมา มักไม่กลัวเสียงดัง แต่กลัวความเงียบ เพราะในความเงียบ เสียงในหัวจะดังขึ้น เสียงที่ไม่มีใครได้ยิน นอกจากตัวเขาเอง สงครามอาจมีผู้ชนะบนกระดาษ แต่ในความจริง มันมีแค่คนตายกับคนที่ต้องอยู่กับความทรงจำ และบางครั้ง การมีชีวิตอยู่ต่อ อาจยากกว่าการตาย
เรื่องราวที่นำเสนอนี้ไม่ได้มีไว้ให้คุณเกลียดใคร แต่มีไว้ให้คุณเข้าใจว่า สงครามไม่ได้สร้างปีศาจ มันแค่เอามนุษย์ไปอยู่ในที่ที่ไม่มีความเมตตา และในโลกแบบนั้น คนที่รู้เขารู้เราดีที่สุด อาจไม่ใช่คนที่อยากชนะ แต่คือคนที่กลัวการแพ้มากกว่าการทำผิด ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ บางทีคุณอาจไม่ได้คำตอบ แต่ถ้าคุณเริ่มตั้งคำถามกับโลกและกับตัวเอง นั่นอาจเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดที่เรื่องเล่านี้จะมอบให้คุณได้